ตอนนี้นะคะในภาวะที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกได้ง่ายเรามาดูกันสิคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ใช้บำรุงกระดูกได้ดีหาง่ายใกล้ตัวตามพี่ปลามาเลยคะ่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปลายอยากจะบอกเลยว่าแคลเซียมหรือสิ่งที่ใช้บำรุงกระดูกไม่ได้มีเพียงแค่ผลิตภัณฑ์จนมเท่านั้นนะคะยังมีอาหารอีกรายชนิดเลยแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สําคัญต่อร่างกายที่ขาดไม่ได้ เพราะมีส่วนสําคัญในการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟันนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการหดและขยายตัวของหลอดเลือดและส่งเสริมการทํางานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายของเราโดยคนเราจําเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมอย่างน้อยวันละพันมิลลิกรัมจึงจะเพียงพอต่อร่างกายเชื่อไหมคะเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าต้องดื่มนมมากๆนะเราถึงจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่จะให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ โดยนมหนึ่งแก้วจะให้แคลเซียมประมาณ300อมิลลิกรัมเราลองคิดกันดูไหมคะว่าอิ๋แล้วอาหารอื่นๆล่ะคะที่จะให้แคลเซียมสูงมีอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกันเลยคะ่ะพี่ปราหามาให้แล้วนะคะเป็นอาหารที่หาง่ายแล้วก็เรียกว่ารับประทานได้ง่ายด้วยคะ่ะ 1. เมล็ดงาเมล็ดงาที่นิยมใช้เพื่อตกแต่งอาหารต่างๆนั้นไม่ได้แค่ทําให้อาหารของเรามันน่าดูน่าทานมากขึ้นแต่ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความดันโลหิตลดการอักเสบแถมยังมีสารต้านอนหมูลสระที่ช่วยต่อสู้กับโรคมะเร็งแต่ที่สําคัญก็คือพี่ปรายอยากจะบอกนะคะว่าปริมาณแคลเซียม1ช้อนชาต่อ88มิลลิกรัมเรียกว่าเป็นไงคะเป็น9%ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันเลยค่ะถือว่าสูงเลยนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยงานี่มีประโยชน์มากๆนะคะ2น้ำสม้ม นอกจากวิตามินซีแล้วส้มยังมีแคลเซียมอีกด้วยและน้ำส้มส,สดๆที่คั้นจากผลก็เช่นกันถ้าหากอยากที่จะได้รับแคลเซียมให้มากขึ้นแล้วก็รองรับประทานคู่กับซีเรียลในอาหารมื้อเช้าหรือดื่มในเมื่ออาหารที่มีปราซลมอลด้วยก็จะทำให้ได้รับแคลเซียมมากขึ้นเลยนะคะอันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ 3. บ็อกคลีบ็อกคลีนะะี่ค่ะก็ถือว่าเป็นผักที่มีสารอาหารมากที่สุดชนิดหนึ่ง รเรียกว่าถูกขนานนามาสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพและนําไปทําอาหารได้อย่างหลากหลายทั้งผัดทั้งต้มนําไปปรุงเป็นซุปหรือจะลวกแล้วก็นําไปรับประทานกับสลัดก็อร่อยมากเลยค่ะสี่คณะคณะถือเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพที่อุดมไปได้วยแคลเซียมและสารต้านดมูลสระโดยสามารถนําคณะมาทาอาหารได้หลากหลายชนิดเช่นนำมาใส่ในสลัดแอปริคอตและอโวกาโดก็ทำให้ได้สารอาหารมากขึ้นเลย ข้อที่ 5. ข้าโอต๊ตซีเรียลและธัญพืชมากมายที่เรานิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าโดยเฉพาะข้าวโอต๊ตเชื่อหรือไม่ว่านอกจะจะมีไฟเบอร์สูงแล้วยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วยแถมในข้าวโอต๊ตยังมีโปรตีนสูงเหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัตด้วยนะคะพี่ปราบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆจริงๆข้อที่ 6. ถั่วขาวเพื่ชตะก,กูลถั่วเพื่อสุขภาพอย่างถั่วขาวนี้อุดมไปด้วยแคลเซียมและธาตุเหล็ก แถมยังมีใย,ยหารสูงช่วยในการลดความอ้วนได้อีกด้วยนะคะอบอกเลยว่าทูกข่าวนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วเราก็ควรจะหามารับประทานกันด้วยค่ะข้อที่เจ็ดนมถั่วเหลืองพี่ปลาบอกเลยนะคะคงเป็นเรื่องหนักใจของคนที่แพ้เล็กโตสจะไหมคะว่าจะดื่มครื่องดื่มอะไรดีที่จะทดแทนนมวัวตอนนี้พี่ปลาบอกเลยท่านนมถั่วเหลืองค่ะ นอกจากจะไม่มีแลสโตดแล้วยังมีปริมาณแคลเซียมเทียบเท่ากับนมวัวด้วยต่างหากแค่เพียงรับประทานคู่กับซีเรียลหรือข้าวโอ๊ตในตอนเชา้าก็จะทําให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอแน่นอนเห็นไหมคะนมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะอย่างหนึ่งที่พี่ปราบอกเลยว่าเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีแล้วตรวจดูในเรื่องของบนกระดูกด้วยค่ะว่ากระดูกของเราเป็นอย่างไรระวังปฏิเภุโดยเฉพาะในผู้สยยูงอายุอย่าให้หกล้มนะคะ ถ้ากระดูกมีปัญหาแล้วการดูแลนี่จะยากยิ่งขึ้นอาหารคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้ได้รับประทานแคลเซียมที่เพียงพอออกกําลังกายการออกกาลังกายจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีแคลเซียมมากแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายของเรามาฟัง,ฟงพ,พี่ปลาเลยค่ะข้อถัดมาเลยนะคะพี่ปลาจะบอกเลยว่าปลาซดีนค่ะข้อที่8ปดปลาซดี ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลานะคะพี่ปลาบอกเลยว่าต้องชอบปลาซาดีนแน่นอนเลยค่ะเพราะไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อยและยังอุดมไปได้วยสารอาหารอย่างไขมันโอเมก้า3วิตามินดีโดย,ยเฉพาะแคลเซียมที่สําคัญปลาซาดีนก็หามาทานไมไม่ยากเลยค่ะเราก็ซื้อแบบเป็นกระป๋องมาทานทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์และหาทานไม่ยากอย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ ว่าอาหารทุกชนิดที่มาแนะนำเนี่ยเป็นอาหารที่หาทานได้ง่ายแล้วก็ที่สําคัญก็คือมีประโยชน์มากๆเลยแต่อย่าลืมนะคะต้องไปตรวจสุขภาพประจาปีว่าเรามีปัญหาต่างๆหรือไม่ด้วยนะคะข้อเก้าอัลมอนด์พี่ปราบอกเลยว่าถั่วอัลมอนด์เป็นถั่ยชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเพราะถั่วชนิดนี้เป็นของทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะมีทั้งธาตุเหล็กวิตามินอีโพแทเสเซียมและแคลเซียม แต่เราก็ไม่ควรรับประทานอัลมอนด์ที่ผ่านการปรุงแต่งรสชาติอย่างเช่นการอบกเกลือเพราะจะทําให้ได้รับโซเดียมสูงมากเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญแล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะข้อที่สิบเต้าหู้พี่ปลาบอกเลยเต้าหู้มีประโยชน์มากมายแถมทําให้ไม่อ้วนแล้วก็เป็นอาหารที่เรียวคนทานเจทันได้เลยนะคะเต้าหู้นับเป็นอาหารสุขภาพที่ผู้รักสุขภาพส่วนใหญ่นํามาปรุงอาหารแทนเนื้อสัตว์ พราะหารชนิดนี้อุดมไปด้วยโปรโตีนและสารอาหารที่มีคุณค่าใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์และแทบจะไม่มีไขมันแต่ที่เราไม่เคยรู้ก็คือปริมาณแคลเซียมที่มีสูงกันานมไหลเท่านี้ล่ะค่ะดังนั้นถ้าหารอยากได้แคลเซียมการรับประทานเต้าหู้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะคะพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าปริมาณแคลเซียมต่อหนึ่งถ้วยก็คือ507ริลลิกร,รมัมเป็น5 1ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวัน อาหารหลายชนิดเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็สูญสลายไปแต่เชื่อไหมคะทำไมอาหารก้อนข,อขาวๆคุณๆอย่างเต้าหู้เนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้มานานเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะหดีต่อสุขภาพเต้าหู้เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหนืองซึ่งส่งคุณค่าทางโภชนาการสูงโดยเฉพาะโปรตีนประกอบด้วยโปรตีนร้อยละ7.4ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น8ชนิดซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ 2. มีสาเลสตินซึ่งมีผลในการลดไขมันและช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทที่เกี่ยวกับความทรงจำและโฮอร์โมนจากพืชไฟโตเอสโตรเจนที่มีการวิจัยพบว่ามีผลในการป้องกันมะเร็งและมีผลดีต่อผู้หญิงใบทองคือช่วยชะลอภาวะหมดประจำเดือนและลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมข้อ 3. เป็นอาหารที่มีน้ำปั่ต่ำจึงเป็นข้อดีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการ จำกัดการบริโภคน้ำตาลรวมถึงผู้ปปวยโรคเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักข้อที่4ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กจึงเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้หญิงที่กำลังอยู่ในช่วงการมีประจำเดือนข้อที่5เหมาะกับทุกเพศทุกวยัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชจราเนื่องจากมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่มไม่ต้องใช้แรงมากในการเคี้ยวเป็นอาหารที่ย่อยง่ายและอัดแน่นไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและโปรโตีนที่ดี มีคุณประโยชน์ที่สําคัญต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายพี่ปราอยากจะบอกเลยนะคะว่าอาหารต่างๆที่ใช้บํารุงนะคะกระดูกท,ทําให้กระดูกของเราแข็งแรงแต่ยืนค่ะเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่อปีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube a u t y f i s h เป็นคอนกรังใจพี่ปราเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวโตเข้าสู่ผู้สูงอยุคพภาพผู้สูงใหม่คุณภาพม,ม,มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรานะคะเชื่อพี่ปรานะคะ